สวัสดีครับมาพบกับช่อง
เอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
Open Time นะครับ วันนี้มาพบกับเกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็มาจัดอันดับนะครับ มาดูกันสิว่าครับว่าวันนี้ผมจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ครับ ก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาครับ จังหวะนี้เกมโดดลงไปแล้วนะครับ จังหวะนี้ ใครที่รู้เมืองก็เม้นไว้หน่อยนะครับ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้กลับมาทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ นะครับ กระโดดลงไปแล้ว วันนี้ เราหาที่ลงแล้วครับ อันนี้ผมมาในโหมดโซโล่นะครับ มาคนเดียวครับ เพราะผมเล่นทีมกับใครไม่ค่อยได้ครับ ผมไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นด้วยนะครับ นี่เราก็ลงถึงพื้นแล้วครับ ตอนนี้เราก็หาของครับ ฟาร์มของ หาอาวุธนะครับ หาอาวุธก่อน หาอาวุธไปเรื่อยๆครับ เรื่อยๆ หาอาวุธ หากระสุนครับ เตรียมพร้อมครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะครับ มาเข้าเกมมาต่อครับ ตอนนี้ผมก็ต้นเกมอยู่นะครับ ผมก็ฟาร์มหาของก่อน ฟาร์มหาของไปเรื่อยๆนะครับ จะเจอคนหรือเปล่า อันนี้ผมจะอัปเกรดเกราะครับ แต่ยังอัพไม่ได้ครับ เพราะยังไม่มีเกราะครับ ต้องไปหาเกราะใส่กันนะครับ นี่ผมก็ฟาร์มของครับ เดินฟาร์มของไปเรื่อยๆครับ หาจุดฟาร์มของ อันนี้เราก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆครับ อาวุธนี่เราเจอ snipe แล้วครับ เจอ snipe แล้วเราเก็บ snipe เลยครับ วันนี้ผมจะมาแบบเล่น snipe นะครับ ผมไม่เคยเล่น snipe นะครับ ในใน Free Fire เนี่ย อันนี้ผมเป็นครั้งแรกเลยครับ ที่จะถือถือ snipe เล่นนะครับ สลับกับปืนกลนะครับ เพราะผมไม่เคยเล่น snipe ครับ ผมเหมือนว่าผมเล่นในโทรศัพท์ครับ ผมสับยิงใครไม่ทันครับ อันนี้ผมก็มาแบบแรงต่ำๆครับ ตอนนี้เวลผมยังไม่สูงเท่าไหร่ครับ เลเวลผมยังไม่สูงที่ตัวละครเนี่ยครับ ไอ ดี นี้เลเวลผมไม่สูงครับ ผมก็เลยอยากจะลองเล่น snipe ครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ อันนี้ผมก็ฟาร์มเกาะได้แล้วนะครับ ได้เกาะแล้ว คอยดูครับว่าวันเนี้ยผมจะเล่น snipe กับกลเป็นยังไงครับ และจะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ นะครับ เราก็เดินหาของไปเรื่อยๆครับ หาของหาคนครับ ต้องระวังคนครับ เพราะโหมด โหมดจัดอันดับเขาก็ตึงๆกันอยู่แล้วนะครับ นะครับ เรา นี่ครับ เราขึ้นที่สูงครับ มองหาคนครับ ว่ามีคนหรือเปล่าครับ แล้วก็เก็บยาครับ ช่วงท้ายเกมนี้ยานี่สำคัญนะครับ ช่วงปะทะอะไรนะครับ สำคัญครับ นะครับ เก็บยาครับ เมืองนี้เป็นเมืองที่แบบของเยอะมากนะครับ โอ้โห ผมฟาร์มเพลินเลยครับ วันนี้ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆ สไตล์ผมครับ คือฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เจอคน เจอคนก็ยิงครับ ถ้ายิงไม่ได้เราก็ตายครับ เกมนั้น เราสู้เขาไม่ได้ เพราะต้องเข้าใจครับ เพราะผมเพิ่งกลับมาเล่นใหม่ครับ ผมก็ ทักษะอะไรยัง ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ เพราะเกมมันอัปเดตไปถึงไหนแล้วผมก็ ไม่รู้เหมือนกันครับว่า โอ้โห คนนี้เขาฝีมือกันแต่ละคนพัฒนาไปเยอะครับ นี่ผมมา เหมือนแบบ เด็กครับ พอเจอหนึ่งคนครับ เก็บไปแล้วครับ นี้ โอ้โห ฟาร์มของครับ ฟาร์ม ไม่ได้ใช้สไนครับ โอ้โห อ๋อ นี่ ครับผม ผมเก็บกระสุนกันครับ เก็บกระสุน ไปกันต่อครับ ไปฟาร์มกันต่อ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ เราไม่รีบครับ เราไปเรื่อยๆครับ เราไม่รีบ เราไม่ร้อนครับ เรา อันนี้ดู ดูแมปครับ ดูแมปก่อนว่าเราอยู่จุดจุดไหนครับ วงจะบีบตรงไหนครับ พอรู้แล้วแล้วก็ นี่ครับ ซื้อ ซื้อก่อนครับ เรามีเหรียญ อ่า ซื้อครับ นี่ครับ ซื้อกระสุนนะครับ อันนี้ผมเลือกผิดครับ ผมจะซื้อกระสุนของสไนนะครับ แต่ผมไปเลือกซื้อปืนลูกกระสุนของปืนกลนะครับ เจอคนครับ เจอคน อันนี้เจอคนยิงครับ
Double kill.
ไปแล้วหนึ่งครับ ไปหนึ่งคิวแล้วครับ โอ้ยิงไม่โดนเลยครับจังหวะนี้ โอ้ ยิงไม่โดนเลยครับ คนหายไปแล้วครับ โอ้ อันนี้ลำบากเลยครับ ตึงเลยครับ เขาแอบแล้วครับ ขว้าง ขว้างแฟลชไปหนึ่งทีครับ จะเจอไหมครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว ยิง ยิงครับ โอ้เก็บเรียบร้อยครับ
Triple kill.
อีกหนึ่งคิว โอ้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปใหม่ๆลงอีกนะครับ เพราะผมเล่นหลายเกมครับ เดี๋ยวผมจะ สับเปลี่ยนกับเกมอื่นนะครับ มาลงครับ อันนี้ผมมาเล่น Free Fire นะครับ นี่ครับ ไปเรื่อยครับ เราไปเก็บของกันนะครับ เราไป drop ของแล้วได้กระสุนสไนมาด้วยครับ กล่องยาด้วยครับ จังหวะนี้ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อย ไปเรื่อยนะครับ เราไม่ต้องรีบร้อนครับ คิด คิดการใหญ่ใจต้องนิ่งนะครับ จังหวะนี้ เราก็มองแมปข้างบนด้วยนะครับ ว่าเราจะเจอคนไหมครับ ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อย เราต้องคอยระวังอยู่เรื่อยๆครับ เจอคนนี้แล้วครับ โอ้โห ทีนี้ไม่ขึ้นที่แมปนะครับ ขึ้นที่เขายิงผมแล้วนะครับ โอ้ จ้าเอกันพอดี ตอนนี้ผมรอดมาได้ครับ นี่ครับ เราไปเรื่อยครับ วงก็เริ่มบีบนะครับ เราก็ไม่รีบไม่ร้อนครับ เราเดินตามขอบวงไปนะครับ เราไม่เข้าไปกลางวงเลย เดี๋ยวจะอันตรายครับ เพราะคนจะเห็นเราเยอะครับ แล้วเราจะเป็นแบบอยู่กลางแจ้งครับ ให้คนอื่นเขายิงเราได้ เราก็ต้องตายขอบวงเข้าไปครับ วงบีบ วงเปลี่ยนเราก็ค่อยๆบีบเข้าไปครับ เพราะผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ผมก็ต้องอาศัยลูกแบบค่อยๆบีบครับ ค่อยๆระวังตัวเข้าไป จะไปโดดกลางวงเลยก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะไม่ได้เล่นเกมซะครับ จะหัวร้อนแทน ต้องขออภัยนะครับ ที่ไม่มีจังหวะดุเดือดอะไรให้ชมกันมากมาย นี่ครับ เรา เราได้ airdrop แล้วครับ เราไปเรื่อยๆครับ เราได้พุ่มไม้มาด้วย ผมว่า ผมว่าไอ้พุ่มไม้ตัวเนี้ยมันเกะกะนะครับ ตอนที่ผมเล่น นี่ครับ ผมก็ไปเรื่อยๆครับ แต่มัน แต่มันก็พรางตัวให้เราได้ โอ้ เจออีกหนึ่งคนครับ ยิงนะครับ ยิง ยิงครับ ยิงเรื่อยๆครับ โห ไปเลยครับ โห ยิงไม่โดนเลยครับ โห สไนผม ไม่โดนเลย ไปครับ ตามล่าครับ จังหวะนี้ ผมจะตามล่าแล้วครับ ตามล่าไปเรื่อยครับ เหมือน เหมือนเขาจะหายไปนะครับ ผม เดี๋ยวผมตามหานะครับ ตามหาก่อนครับ ไปไหนแล้ว อ๋อ ขึ้นมาข้างบนแล้ว ยิง ยิง ยิงครับ โอ้โห เก็บหนึ่งคิวครับ โอ้โห ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้โห แมตช์นี้เดือดนะครับ เดือดอยู่ครับ แต่เราดีครับ เรา เราฟาร์มของมาไว้เยอะเหมือนกันครับ กล่องยาอะไรอย่างเงี้ยครับ โชคดีของเราครับ นี่ครับ เราไปเรื่อยๆครับ เราเริ่มเข้าวงแล้วครับ เหมือนข้างหน้าจะมีปะทะกันเยอะเลยครับ โอ้โห ยิง ยิงไม่โดนเลยครับ คนเยอะมากครับ ข้างล่างเขาปะทะกัน โอ้โห คว้าสไนแล้วครับ จังหวะนี้ผม ผมเล่นสไนแล้ว โอ้โห เก็บหนึ่งคิวครับ สไน สไนครับ อื้อหือ พลาดครับ พลาด สไนเมื่อกี้พลาด โอ้โห พลาดอีกแล้วครับ โดนกระทะ โอ้โห จังหวะนี้ยิงดักหน้าเลยครับผม นี่เก็บอีกหนึ่งคิวครับ นี่ครับ โอ้โห ยิงไม่ตายครับ คนเยอะมากเลยครับข้างล่าง เขากำลังเข้าวงกันเก็บอีกหนึ่งคิวครับ อือหือ เดือดครับ เดือด เดือด แมตช์นี้เดือดครับ แมตช์นี้เดือด โอ้โห โดนกระทะอีกแล้วครับ ยิงไม่ตายครับ โดนกระทะ โหลดลูกกระสุนแป๊บนะครับ ไปต่อครับ เจอครับ เก็บอีกหนึ่งคิวครับ สไนครับ สไน จังหวะที่เขาปะทะกันเราก็ใช้สไนครับ สอย สอยทีละคนเลยครับ อันนี้ โอ้โห ไม่โดนครับ เจอคนแต่ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วครับ อื้อหือ โอ้โห หายไปเลยครับ จังหวะนี้เขาเข้าวงกันไปแล้วครับ โอ้โห โผล่มาให้เราเห็นเราก็เก็บซะเลยครับ ครับ อันนี้ตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าวงนะครับ กำลัง กำลังจะเข้าวงผมขอเปลี่ยนเป็นกลนะครับ เพราะระยะประชิดสไนไม่ทันครับ ผม ผมเล่นสไนไม่ทันเลย มีวงมันก็แบบ โอ้โห คนข้างหน้ายังเยอะเลยครับ เก็บหนึ่ง เก็บอีกหนึ่งครับ เห็นแวบๆ เห็นแวบๆไปไหนกันครับ อื้อหือ เห็นแวบๆไปไหนกัน โอ้โห นั่นครับ เขา เขาอยู่นั่นกัน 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 ผมขอสไนนะครับ โอ้โห เขาเก็บกันไปแล้ว อื้อหือ ยิงไม่ตายครับ ยิงไม่ตายขอเข้าวงกันนะครับ โอ้ยิงซ้ำ โอ้โห เรียบร้อยครับ ชนะครับ แมตช์นี้ แมตช์นี้ผมชนะครับ ได้ที่หนึ่งครับ บูย่าครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะทำคลิปลงเรื่อยๆครับ ผมจะสับเปลี่ยนกับเกมอื่นมาลงเรื่อยๆครับ ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปครับ ฝากคนละแค่หนึ่ง ซับสไครบ์ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เพื่อเดี๋ยวผมจะหาคลิปใหม่ๆ หรือเกมใหม่ๆอะครับ ที่เขากำลังฮิตอะไรอะ กำลังฮิตมาลงครับ มาลงเรื่อยๆ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ